โอ้ไม่อยากจะชนเลยว่ะเดี๋ยวรถก็พัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Attention all units. Target spotted eastbound, driving a
เฮ้ย เชียร์ละ
red Trifod performance car in Mount Chiliad. All units stand by.
เอาแล้วเราทำไงดีวะ โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับทนายอำเภอฮันเตอร์นะครับผมวันนี้มาเป็นทนายอำเภอละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้าไปในเมืองเหมือนเดิมแล้วล่ะนะเพราะว่าเราอยู่นอกเมืองมาหลายวันแล้วนะครับผม วันนี้ก็แต่งตัวเป็นทนายอำเภอเลยนะครับเป็นไงบ้าง เต็มยศเลยนะแล้วก็ทรงผมใหม่ด้วย ทรงผมทนายอำเภอนะครับผมโอ้โห
Citizens reporting a robbery in Rockford Hills. Units respond code 3.
โอเคตอนนี้ก็เหมือนว่าจะ มีวอลเข้ามาเดี๋ยวเราก็รับไปเลย
Roger that. We're on our way.
ไอ้เพื่อนไอ้เชี่ยแม่งมายืนขวางประตูกูส่วนรถที่เราจะขับก็จะเป็นโอ้โหเป็นคันนี้เลยนะครับ โอ้โหโคตรเท่เลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นฟอร์ดนะครับผมรุ่นอะไรวะใครรู้บ้างอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ขับอย่างเดียว ฮะ ที่ไหน อ้าวทำไมในแผนที่ถึง ไม่ขึ้นวะ โอ้อันนี้เคสนี้ขอยกเลิกแล้วกันนะมันไปไม่ได้แล้ว มันไกลเกินอ่ะมัน3 ไมล์เลยชิบหาย
10-4.
ทำไมเขาไม่เรียกตำรวจแถวนั้นวะเขามาเรียกเราทำไมเราอยู่ต้องนอกเมืองอ่ะเรียกครับเราเข้าไปในเมืองโอ้ โคตรท้อเลย เสียงก็ดุดันเหมือนกันนะฟอร์ดคันนี้เนี่ย
Citizens reporting an 11351. Units respond code 3.
วอสองครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับ
Copy that. We're moving right now.
ทำไมเราขับผ่านมาเมื่อกี้ถึงไม่มีวะ เขาโดนไอสัตว์ป่าทำร้ายอยู่เนี่ยนี่ไง เดี๋ยวเราก็เรียกเจ้าหน้าที่มากัน
Assistance required in Sandy Shores.
เจ้าหน้าที่อยู่ไหนอ๋อนี่ไงมาละ เพราะนั้นเราก็วิ่งหนีไปนู่นละนะ อันนี้มันเป็นตัวอะไรเนี่ยหมาป่า ไม่รู้เหมือนกันวะแยกไม่ออก
He has a weapon!
เดี๋ยว โดนไอ้นี่ละยาสลบไปละไปเพื่อน
Citizens report a robbery in Zancudo River.
หัวสองครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับผม
Roger that. We're on our way.
ใครมันมาปล้นกันอยู่แถวนี้วะเฮ้ย เฮ้ย
Dispatch! Suspect is on foot! Damn it! Out of ammo!
เฮ้ยเข้า
Suspect is down! I repeat, suspect is down!
ไปเลยไปเลยมันตายแล้วมันตายแล้ว
Roger that. Threat neutralized.
แล้วอีกคนน่ะอีกคนอยู่ไหน เอ้ยอีกคนวิ่งไปนู่นแล้ว
Target heading south on foot in Zancudo River.
Does anybody have a visual?
นี่ไงเหมือนเราจะเจอตัวแล้วเหมือนเราจะเจอตัวแล้ว
Copy that, dispatch. We'll find those animals. We have them on a camera anywhere?
เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยจ้าเฮ้ย บ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้น้ำก็ไหลแรงเหมือนกันนะเชี่ยเพื่อนระวังด้วยระวังด้วย บ้ามันไปถึงไหนแล้ว มันหายไปแล้วเนี่ย วันนี้ไงเจอ มาเพื่อนมา แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอกำลังเสริมมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Target heading south on foot on Route 68.
ผม ไปไหนไปไหนไม่รอดแล้วล่ะไปไหนไม่รอดแล้วล่ะ ยกมือขึ้นยกมือขึ้น เฮ้ยมีปืนด้วยว่ะไอชิบหาย
Stop! Police!
ทิ้งปืนทิ้งปืนหมอบลงไปหมอบลงไป
No, please! I don't carry any money.
โอเค โอ้กว่ากำลังเสริมกูจะมาไอชิบหาย
Attention all units. Suspect apprehended in Great Chaparral. All units return to patrol.
อ๋อ อืม หน้าตาก็โอเคอยู่นะแล้วก็อยู่กันสองคนด้วย <coughs> ทีถ้าได้ทีสองทีเนี่ยก็จะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันฮะ โอเคไหม แล้วเพื่อนกูแม่งอยู่ไหนวะ ไอชิบหายกว่ากำลังเสริมเราจะมาเพื่อนโอ้ อ๋อถือว่าหุ่นก็โอเคเลยนะ อายุน่าจะประมาณ30ต้นๆอ่ะนะครับผมใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราทำการแจ้งตรวจสอบบุคคลก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตค้นตัวด้วยนะครับผม โอ้โหในตัวเนี่ยแม่ง มีทั้งโคเคนมีทั้งยาไอซ์นะครับผมโอ้สุดจัดเลย แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required in Great Chaparral.
เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนเรามาก่อนนี่ไหนวะ โอ้นั่นไงมาละ อ๋อถ้าเจอแบบนี้ก็ค่อยโอเคหน่อยอะไร ต่อรองอะไรไม่ได้แล้ว มันต่อรองอะไรไม่ได้แล้วมันสายเกินไปแล้วก็ถามว่าอยู่ตรงนั้นนะว่าโอเคไหม แต่ก็เงียบก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไง คิดผิดแล้วที่ปฏิเสธจ่านะ เฮ้ยทนายอำเภอทนายอำเภอไม่ใช่จ่าไปเพื่อนกลับ หึ เฮ้ยได้ไงกูวิ่งแทบตายนี่มึงวาร์ปมาได้หรอ มันเกินไปหรือเปล่าโอ้โห ส่วนรถของเขาเดี๋ยวเราทำการเรียกไปไว้ที่สนก่อนละกันนะครับ แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถดักมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Tow truck. Assistance required in Zancudo River.
อ๋อบังเอิญมากเลยรถดากก็มาพอดีนะเดี๋ยวก็ขอเพิ่มไปอีกหนึ่งคันละกันนะครับ
Tow truck. Assistance required in Zancudo River.
โอ้ฟอร์ดกูแม่งดูตรงนี้แม่งโคตรเท่เลยนะความสูงอะไรก็โอเคเลย มันเหมาะมากสำหรับนอกเมืองนะครับผม เพราะว่าเครื่องมันก็แรงจัดเลยโอ้เท่จัด ไปเพื่อน แม่งมันไปยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเยอะ วิ่งแทบตายมันวาร์ปมาเลยไอชิบหาย เฮ้ยอะไรเนี่ยแข่งรถกันเหรอ ไอ้ถนนเส้นนี้เขาแข่งรถกันเหรอ ไหนๆแล้วก็ได้รถแบบสายลุยแล้วเดี๋ยวเราขับละนี่ดิลาดตระเวนแถวนี้ดิ โอ้ดีใจเลยครับเนี่ย เฮ้ยคนนั้นไม่ใช่ละอันนั้นไม่ใช่ละ โอ้โห เสียดายเราแบบไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวแบบนี้นะแม่งทำแต่งาน อันนี้รถใครอ่ะอ๋อเข้ามากลางเต็นท์เหรอ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
Citizens reporting an 11351. Units respond code 3.
วัดสองครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะ
Copy that.
ครับ
Moving right now.
เขาถูกสัตว์ป่าไอ้นี่กัดไปแล้ว นี่ไง ไปยิงยิงเลยเออยิงเลยยิงเลย เชียร์เขาตายเลย เดี๋ยวเราเรียกรถพยาบาลมาก่อนแล้วกันนะครับ
Ambulance. Assistance required on Great Ocean Highway.
เดี๋ยวเราก็รอคุณหมอมาก่อน ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราเรียกคนมาจับไปเลยแล้วกัน
Assistance required on Great Ocean Highway.
เป็นเสือด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าเสืออะไร
I got this.
ลาดตระเวนตามป่าตาม เขาเนี่ยก็จะมีพวกเคสแบบนี้บ่อยนะครับผมเพราะว่า
Give them some room.
คนกลุ่มนี้เขาก็มาเดินป่าเหมือนกัน โอเคผมจัดการมาละเลยเก็บซากไปเลย
Whoa!
เฮ้ยเขายังไม่ตายยังไม่ตายเป็นเอ้ยทำไมเป็นเครื่องแบบทหารวะ โอเคฝากด้วยนะครับผม โอ้เลือดกระจายเลยชิบหาย ไปเพื่อน เฮ้ยแถวนี้เขาทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยไม่ค่อยได้เจอแบบบรรยากาศแบบนี้นะจริงๆเดี๋ยวลงไปดูดิ เขาคงไม่แต่นี่เราหรอกมั้งเขาคงแบบไม่ทำร้ายเราหรอกมั้งเพราะเราก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับผม
I'm carrying a bunch of sweet nothings in my pocket for a little pick-me-up. You should try it.
เฮ้ย
Bullshit, man. I wish someone was here to see this.
Hello, dear. You must be blind. I've got the lucky god on my side. I never lose.
ร้องเพลงเหรอ อ๋อ เดี๋ยวเราว่างๆเดี๋ยวเราต้องมาเที่ยวแบบนี้บ้างละ อ๋อวันนี้มันไม่ค่อยมีแดดด้วยนะครับผม เพื่อนเพื่อนกูอยู่ไหนวะ เอาไอ้เชี่ยเพื่อนกูไปแอคตรงนั้นไอ้ชิบหายมามามา
We have a person with a firearm, a 148, on a Great Ocean Highway.
วอสองครับเรากำลัง ไปที่เกิดเหตุนะครับ
Roger that. We're on our way.
เฮ้ยโอ้ย บ้าเอ้ ย
Damn, it's my wheels! I'm gonna damage you!
โอ้มันให้ควย กูเลยชิบหายเดี๋ยวเรา เฮ้ยมันไวจังอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทางลัดดีดีไหมวะ โอ้ย เดี๋ยวไปไอ้นี่ดิดักหน้ามันดิ ถ้าตามหลังนี่คงไม่ไหว เฮ้ยมันเปลี่ยนเส้นทางว่ะเฮ้ย เคสอะไรเนี่ยยังไม่เคยเจอมาก่อนเลย เดี๋ยวเราหาทางขึ้นกัน คือฟอร์ดเรามันขึ้นได้แล้วล่ะแต่เดี๋ยวหาทางโอ้ยเชือกนี้มันไม่ไหว คิดว่าจะหนีรอดเหรอฮะโอ้ยเชือกไปเหยียบตัวอะไรอีกอ่ะ อุ้ย บ้าละ ดีดีที่แบบขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ล้อก็ไปไม่ไหวหรอกแบบนี้จะไปไงวะชิบหายละ อันแน่โอ้ขโมยรถอันนี้เหรอ
Damn it.
ขโมยรถแบบนี้คิดผิดนะที่มาทางแบบนี้นะมันจะสู้ฟอร์ดเราได้ไง แจ้งส่วนครับไปขอกำลังเสริมมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Backup required on Great Ocean Highway. Respond code 3.
Dispatch, we got a visual on the perp. In pursuit.
น่าจะเป็นรถของพวกลูกคุณหนูนะครับผมเข้ามาเที่ยวป่าเที่ยวเขาอะไรอย่างงี้นะแล้วไอ้เชี่ยนี้ก็ไปขโมยมา โอ้ไม่อยากจะชนเลยว่ะเดี๋ยวรถก็พัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Attention all units. Target spotted eastbound, driving a
เฮ้ย เชียร์ละ
red Trifod performance car in Mount Chiliad. All units stand by.
อ้าวแล้วเราทำไงดีวะ
Whoa, dispatch! The suspect is crashed!
ฟอร์ดเราไม่มีอะไรจะต้องกลัวแล้วฟอร์ดเราอะ
Suspect visible.
Target spotted heading south on foot in Mount Chiliad.
มาดิไปเพื่อนวิ่ง หยุดหยุด
Dispatch, we got a visual on the
หยุด เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
Jesus! This is Globopol! We've got you.
บอกให้หยุด ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
Target heading west on foot in Mount Chiliad.
ไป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 เพื่อนไป
Fall back! Don't make me use it!
อีก เออเออเออโอ้โหเชื่อละ
Globopol!
อ๋อเดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้เองไม่เป็นไรผมอยู่ฝั่งนี้เอง
Still, mister!
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
Any money.
We've got you surrounded!
นี่เราเนี่ยมันน่าคุ้นๆนะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตใส่กุญแจมือนะครับผม
Get over yourself.
Let's get him!
อ๋อขอเพื่อนใส่ละแล้วอีกคนนึงอ่ะเพื่อน
You're completely surrounded!
อีกคนอ่ะจำได้ปะ
Dispatch, can we get someone with a visual?
เดี๋ยวเราแจ้งตรวจ สอบบุคคลกัน
Attention, this is dispatch. All units attempt to reacquire visual in Rattan Canyon. Target last seen heading west on foot. Remain in the area. ATL 20 on suspect.
อยู่ในป่าอีกแล้วอะไรไม่ทำแบบนั้นไม่ได้ละ เขาจะเสนออะไรบางอย่างให้อะนะครับผมแต่เราก็ทำไม่ได้เพราะเพื่อนแม่งมันอยู่ไง ถ้าเพื่อนไม่อยู่ก็จัดไปแล้วยิ่งอยู่ในป่าด้วยนะ โอเคแล้วผมขออนุญาตค้นตัวด้วยนะครับผม โอ้ไม่น่ามาขโมยได้วะ แน่นโอ้โห ตัวก็แน่นของก็แน่นโอเค เดี๋ยวผมขอทดสอบสารแอลกอฮอล์ด้วยนะครับผมหันหน้ามาหน่อย จับได้ปะต้องได้ดิ
Attention, this is dispatch. Targets evaded pursuing officers.
Appreciate it.
Code 4 Adam, no additional support needed.
โหเมาเลยว่ะคนนี้นะเดี๋ยวขอทดสอบสารเสพติดด้วยนะครับผม เฮ้ยเพื่อนมึงออกไปดิมึงออกไปดิ <laughs> กูขอเวลาส่วนตัวหน่อยดิ
Thanks.
โอ้โห ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่ะหน้าตาแบบนี้นี่นะจัดทุกอย่างเลย โอ้โห สุดยอด โอ้ ยอมเลยว่ะแจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required in Mount Chiliad.
โอ้แล้วเราจะออกจากป่านี้ยังไงแล้วรถเรามันอยู่ทางทิศทางไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยอีกชิบหายละ แล้วเพื่อนกูก็อยู่ไหนเนี่ยโอ้ อ๋อนี่ไงมาได้มาละ เดี๋ยวเราก็เอาตัวเข้าไปให้เพื่อนได้กัน จะได้เจอกันง่ายหน่อยไปเพื่อน เราเสียดายวะ เชื่อมันกี่โมงแล้วเนี่ย แล้วเพื่อนอยู่ไหน เอ้าเพื่อนอยู่ข้างบนไอ้ชิบหาย
Citizens report a 503 in Mount Chiliad.
Look at that.
You bastard!
Wow.
อ้าวเชี่ยแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนล่ะ อ๋อเพื่อนเอาไปละ มันขึ้นนี่ตรงนี้ไม่ได้เมื่อกี้ก็เหมือนว่าจะมีเคสเข้ามาด้วยแต่เราก็ยังไม่รับละกัน <laughs> เพราะว่า ลำพังตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยเพื่อนมึงมานี่ที่จะไปไหนเราไปหารถเราก่อนเราไปหารถเราก่อน รถของเราเหมือนมันจะอยู่แถวนี้แหละนะ แล้วเราจะออกจากป่านี้ยังไงถ้าเราไม่เจอรถอ่ะเฮ้ย เชียร์ละ อันนี้ไซไอ้นี่ของใครอะไซเรนของใครอะ มีตัวอะไรมาตายอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เอากวางเหรอกวางนั้นมันตายได้ไงอะ โอ้เออเดี๋ยวเราเรียกเจ้าหน้าที่มาดิ
Assistance required in Mount Chiliad.
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว โอ้ 4 ทุ่มแล้วว่ะ มัน4 ทุ่มแล้วอ่ะเรายังออกจากป่านี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราก็รออันนี้มาก่อนดิเจ้าหน้าที่ดิ แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปก่อนเขาแล้วกันเพราะเราเรียกมาแล้วไปเพื่อน ไอ ไซเรนของใครเนี่ยอ๋อไซเรนหายไปละ เฮ้ยรถเรามันต้องอยู่แถวนี้แหละเราก็จำไม่ได้เหมือนกัน เอาเชียร์ละมันขึ้นไม่อะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ย ชิบหายแล้วจ่ามาติดอยู่ในนี้ <laughs> แล้วจ่าจะออกยังไงอ่ะ โอ้ยแถวนี้มันน่ากลัวด้วยว่ะ แบบนี้ต้องถือปืนไว้ตลอดดิเออ รถเรามันต้องอยู่แถวนี้แหละ มันกระตุกอ่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว ทำไมมันกระตุกอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราเจอแล้วเราเจอแล้ว แต่มันกระตุกมากเลยตอนนี้เนี่ยไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรือว่าผีมันกำลังจะมาวะ โอ้โหถ้าจะกระตุกขนาดนี้นะโอ้ยเจอแล้ว อ้าวแล้วรถใครเนี่ยรถเจ้าหน้าที่ของเราอ่ะมันมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ยชิบหายละ อ๋อ เดี๋ยวเราก็ไปไอ้นี่ดูดิ
Officers report a suspect on the run in the Alamo Sea.
โอ้มีนักโทษหลบหนีอีกโอ้อยู่ไหนวะ
Copy that. We're moving right now.
ไปเพื่อนไปไปไป หมอสองครับเรากำลังไปที่เกิดเหตุนะครับเฮ้ยมามามาดิมาดิ
Dispatch, perp in sight.
โอ้โหแม่งโคตรเท่อย่างกับในหนังแล้วนักโทษกูไปไหนละ แล้วนักโทษกูไปไหนแล้ว นักโทษกูวิ่งไป นู่น
Dispatch, we got eyes on the perp.
ยิงเลยยิงเลยถ้าเขาไม่หยุดก็ยิงเลย
Target last seen heading north on foot in the Alamo Sea.
ไปใครถ้าเขาไม่หยุดยิงเลย เชี่ยเพื่อนกูกระเด็นเลย เอากูไปยิงโดนเพื่อนเหรอไอชิบหายละ เฮ้ยมึงโดนไปกี่นัดมึงยังไม่ตายอีกเหรอ
Target spotted heading east on foot in the Calafia Bridge.
เอ้า
Sorry, piece of crap. Please don't shoot!
ไม่ไม่ไม่ไปได้ไปได้ไปได้ยิงไอตัวที่อยู่ใต้ท้องรถเนี่ย
No!
ไอเชี่ยไอเชี่ยอะไรวะ ยิงไอตัวที่มันนอนอยู่ใต้ท้องรถเนี่ย ไม่ไม่ไปได้ไปได้ไปได้ ได้อีกคนกูวิ่งไปนู่นแล้ว เพื่อนเอาไงดีวะ เอ้ยเดี๋ยวผมขอยืมรถหน่อยได้ไหมผมขอยืมรถหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะไปเอารถเนี่ย โอเคโอเคไปเพื่อนเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวเราไปเอารถเราก่อนเราไปเอารถเราก่อน เพราะเพื่อนเรามันได้ถึงเอ้า
Attention all units. Suspect in custody in, Mount Chiliad. All units return to patrol.
เพื่อนเราจับได้ละตอนแรกว่าจะไปเอารถมาเดี๋ยวเราเอาคันนี้เลยแล้วกัน นี่ไงเพื่อนเราจับได้ละ โอ้โห โดนยิงไปกี่เม็ดเนี่ย แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถรับตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับผม
Assistance required in Mount Chiliad.
โอเคตอนนี้เพื่อนก็มาละ ไปไปเดี๋ยวเราเอารถไปคืนแล้วก่อน โอ้ย ส่วนคนนี้เดี๋ยวเราไอ้นี่ดิ เราเรียกรถมาเก็บศพไปดิ ทำไมมันหาศพกันไม่เจอวะ
Fucking fuck.
มันหาศพก็ไม่เจอวะมันเป็นอะไรวะ อ๋อนี่ไง แจ้งส่งครับเดี๋ยวขอรถเก็บศพมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม
Assistance required in the Calafia Bridge.
เดี๋ยวเราก็รอเจ้าหน้าที่เรามากัน โอเคเจ้าหน้าที่เรามาแล้วอ่ะ เจ้าของรถไม่รู้วิ่งไปไหนละ โอเคเราให้คนมาลากไปไว้ที่สน.ได้กันนะรถคันนี้นะ เราจะได้ติดต่อทางเจ้าของเขามารับรถคืนแล้วก็ให้ สินน้ำใจเขาด้วยนะครับผม แจ้งศูนย์ครับเดี๋ยวขอรถลากมาที่เกิดเหตุด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราขอคันใหญ่ๆเลย
Flatbed. Assistance required in the Alamo Sea.
โอเคไป
Damn.
เดี๋ยวเรากลับไอ้สอนอกันดีกว่า
See that shit?
มันดึกมากแล้วเนี่ย
Shit!
อะไรอ่ะอ๋อรถลากเหรอ